สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อ่า มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ประเทศไทยตอนบนนะครับ มีฝนน้อยนะครับ ก็เนื่องจากลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็มีฝนเล็กน้อยบางบางแห่งนะครับ อนึ่งพายุโซนร้อนเฟิงฉินปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน พายุลูกนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น เข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และก็ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สิอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และก็ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันดังกล่าวนะครับ เช่นให้พายุลูกนี้นะครับบ่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็เห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ มีลมแรงเล็กน้อยบางพื้นที่ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ ของสกลนครเช่นกันนะครับ บ่ บ่พบกลุ่มฝนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรา สำหรับมื้อนี้นะครับก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ แต่สำหรับภาคอีสานตอนบนของเรานะครับ ผมคาดหมายไว้ที่ประมาณร้อยละสิบนะครับ หรือมีฝนบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ส่วนหลายก็สิในภาคอีสานตอนบนของเราก็สิมีจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ คาดหมายไว้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ถ้ายืนตากแดดก็สิร้อนอยู่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนใกล้เช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็สิสังเกตได้ว่าในช่วงกลางคืนนะครับ อุณหภูมิก็สิค่อนข้างลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง